เขากำลังปกปิดบางอย่างอยู่ พอข้าตื่นขึ้นมาเตียงก็ถูกทำลาย ทำไมยามที่ตำหนักนอกตอนนี้สุภาพมากขึ้นนะ เมื่อวานนี้พวกเขาจ้องมองเราเหมือนเราเป็นหัวขโมย ยินดีต้อนรับคุณชายสามกำลังรออยู่ขอรับ อะไรอีก เออเข้าใจแล้ว เกิดอะไรขึ้น ฮะ อืม เจ้ามาพอดี อะไรกัน ท่านไปได้แล้ว ท่านเจ้าตำหนักนอก ข้าจะไปเดี๋ยวนี้ขอรับ เหอ เออเออเอ้ย ได้เวลาพอดี มานั่งกินอาหารเช้ากับข้าสิ คุณคุณคุณชายสามเกิดอะไรขึ้นเนี่ยขอรับ ข้าจะบอกเจ้าทีหลัง ข้ามีบางอย่างอยากถามเจ้า ถามอะไรหรือขอรับ สอนวรยุทธ์พื้นฐานให้ข้าหน่อย เพลงกระบี่ม็อกน่ะ เหอ ข้าขอโทษ ก่อนหน้านี้ หืม แปลกมาก ข้าแน่ใจว่าทำตามที่คู่มือลับบอกไว้แล้วนะ เหตุใดการเคลื่อนไหวของข้ายังไม่เชื่อมต่อกัน มันต้องใช้ความเข้าใจ การเคลื่อนไหวนั่นเป็นรากฐานของวรยุทธ์ในระดับที่สูงขึ้น นั่นหมายความว่ามีระดับความเข้าใจที่สูงด้วยเช่นกัน ไม่ใช่เรื่องดีใช่ไหม จะโง่หรือเปล่า เจ้าไม่สามารถเข้าใจวรยุทธ์ขั้นสูงได้ หากปราศจากความเข้าใจขั้นพื้นฐาน สิ่งที่เจ้าต้องเรียนรู้นั้น คือบันไดที่จะก้าวขึ้นไปสู่วรยุทธ์ที่สูงขึ้น มันช่วยให้ก้าวข้ามระดับที่ผู้อื่นเป็นอยู่ในปัจจุบันได้ ด้วยการขจัดการเคลื่อนไหวที่ไร้ประโยชน์ออกไปเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ แต่จะมีประโยชน์อะไรหากเจ้าไม่มีพื้นฐานของวรยุทธ์ กล่าวอีกนัยหนึ่ง มันไม่มีประโยชน์หากไม่มีความเข้าใจพื้นฐานเกี่ยวกับศิลปะการต่อสู้ ดูเหมือนข้าจะไม่เข้าใจพื้นฐานของวรยุทธ์เลย ท่านต้องการที่จะฝึกวรยุทธ์ลับที่มีไว้สำหรับเจ้าตำหนักหรอ เป้าหมายของท่านคือการเป็นเจ้าตำหนักหรอกหรอ ใช่ แล้วมันยังไงขอรับ ข้าแค่คิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์ มันไม่ใช่แค่มีประโยชน์ แต่มันยังเป็นวรยุทธ์ที่ทรงพลัง เป็นที่รู้จักกันในทั่วยุทธภพ จริงหรอ แต่มันอาจจะเป็นปัญหาสำหรับท่านในอนาคต หากท่านจะเรียนรู้มัน ข้าจะไม่เอามันออกมาใช้ อืม แต่ข้าไม่สามารถสอนขั้นพื้นฐานให้ท่านได้ ทำไมล่ะ เพราะว่าข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน มากที่สุดคือการดูการฝึกซ้อมไม่กี่ครั้ง วรยุทธ์ขั้นพื้นฐานของตำหนักม็อกเป็นของเราเอง วรยุทธ์พื้นฐานของตำหนัก ซึ่งเป็นวรยุทธ์ทั้งเก้าหมอก และเทคนิคดาบม็อกยุคแรก ถูกจำกัดให้สอนแค่คนในตำหนัก โดยเฉพาะผู้ที่มีนามสกุลม็อกเท่านั้น และอยู่ในสายเลือดก็สามารถเรียนรู้ได้ และคนที่รู้วรยุทธ์เหล่านั้นก็คือท่านเจ้าตำหนักและคุณชายคนอื่นๆ อืม มีแค่พวกเขาเหรอ ใช่ นั่นไม่ดีแน่ เขาเป็นศัตรูกับคุณชายคนอื่นๆ และมันค่อนข้างเสี่ยง เพราะเขาไม่ใช่สายเลือดม็อกที่แท้จริง งั้นข้าก็ไม่มีทางเลือก ไปกันเถอะ ไปไหนหรือขอรับ คนที่จะสอนวรยุทธ์ให้ข้ายังไงล่ะ หา แต่ว่านะ ถ้าท่านไปพวกเขาจะไม่สงสัยหรอ ข้าจะทำอะไรไม่ได้ถ้าอยู่ด้วยความกลัวที่ตัวตนจะถูกเปิดเผย ไปกันเถอะ แต่ก็นั่นละ เราเป็นใคร มันจำเป็นจริงๆหรอ คุณชายสี่ไง อะอะไร ข้าเคยบอกท่านแล้วว่าเคยมีเรื่องเกิดขึ้น อ๋อ ที่คุณชายสามว่าแม่ของเขา ว่านางตัวแสบก่อนที่จะถูกทุบตีน่ะหรอ แล้วทำไมท่านถึงไปใกล้เขาทั้งที่ท่านก็รู้ เฮ้ย ความทรงจำวันนั้นยังติดตาข้าอยู่เลย ได้โปรดหยุดเถอะหยุด ข้าขอโทษ ขาและซี่โครงของคุณชายสามหักหลายจุด เขาร้องไห้และสั่นกลัวในเวลาเดียวกัน คุณชายสี่เกลียดคุณชายสามสุดๆ และที่สำคัญกว่านั้น เขาเป็นสัตว์ประหลาดที่ก้าวมาถึงระดับสูงแล้ว ด้วยอายุเพียงสิบหก เขาเป็นประโยชน์ต่อเจ้าอย่างแน่นอน ข้าบอกได้เลยว่า ในวัยเพียงเท่านี้กลับมีไอพลังไหลออกมาช่างหาได้ยาก เขาเป็นอัจฉริยะในวัยเพียงเท่านี้ ถ้าข้ายังมีชีวิตอยู่ คงจะรับเขาเป็นศิษย์ไปแล้ว ระวังล่ะ ข้าไม่สามารถใช้พลังได้เต็มที่เมื่อพระอาทิตย์ขึ้น อืม ดังนั้นเราควรยอมแพ้และหาวิธีอื่นดีไหมขอรับ คุณชายสาม ฮะ ไง เขาไม่กลัว ออกไปซะ ถ้าเจ้าไม่อยากเจ็บตัวเหมือนครั้งก่อน นั่น แกมีมันได้ยังไง เจ้าไม่ต้องการมันเหรอ ข้าจะรู้ได้ยังไงว่ามันเป็นของจริง ลองตรวจสอบดูสิ นี่เป็นของจริง มันเป็นเทคนิคที่ช่วยให้เราพัฒนาวรยุทธ์ขึ้นไปอีก เป็นเทคนิคลับของตำหนักเราอย่างแน่นอน หือ หน้าที่ขาดหายไปอยู่ที่ไหน อืม ไอ้สารเลวนี่ แกได้สิ่งนี้มาจากไหน ไม่สำคัญ สิ่งที่สำคัญคือ ตอนนี้ข้ามีมัน แล้วแกเอามาให้ข้าทำไม ตอนนี้ข้าเป็นเจ้าตำหนักแล้ว เจ้าควรจะยอมแพ้กับความฝันโง่ๆของเจ้า ออกไปจากที่นี่ซะ ดูเหมือนเจ้าจะเข้าใจผิด ข้ามาเพื่อพูดคุยบางอย่างกับเจ้า เพราะข้าไม่ได้สนใจที่จะเป็นเจ้าตำหนัก มีอะไร <laughs> อ๋อ อย่างนั้นเหรอ แกไม่สนใจที่จะเป็นเจ้าตำหนักหรอกเหรอ ข้าไม่เชื่อย่า เฮ้อ คุณชายสาม แกคิดจริงๆเหรอว่าข้าจะเชื่อ ดูเหมือนว่าแกจะลืมเรื่องเมื่อสองปีก่อนไปแล้วสินะ เดี๋ยวข้าจะช่วยเตือนความจำแกเอง ดังนั้นแกจะไม่มีวันล้อเล่นกับข้าอีก สุดยอดที่สุด <laughs> เจ้านี่แน่นอนจริงๆ แน่นอนจริงๆ <laughs>